เวรมาครับผม
อ๋อ
เป็น
หมอ ไหวไหมเนี่ย
ไหวครับ
ไหวนะครับพี่
เพิ่งลงจากเวรมาแสดงว่าเป็นหมอรักษาคนหมอใหญ่
ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแล้วแต่บางครั้งก็ใหญ่บางครั้งก็ไม่ใหญ่ครับ
หมายถึงว่าเป็นยศอะยศหมอใหญ่คือคุมโรงพยาบาลเลย
ครับผม
โอ้ยอาจารย์หมอครับงั้นช่วยผมหน่อยครับคือว่าเรื่องของเรื่องนะฮะ
มีอะไรครับ
เมียผมเนี่ยแต่ว่าเมียผมเนี่ยแกเป็นผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิงนะครับเมียผมอ่ะเขาไม่รู้เป็นอะไรกลางวันเนี่ยนอนซมเลยแต่กลางคืนเนี่ยวิ่งรอบบ้านเลยครับผมอยากจะให้หมอตรวจให้หน่อยครับ
โอ้ถือว่า ร่างกายภรรยาของของคุณเนี่ยมัน มันผิดปกติมาก
ครับ
เพราะว่าการที่คนเราหรือมนุษย์ที่ ที่ที่ผิดปกติขนาดนี้อาจจะมี ไวรัส อุเจ็บหัว ขึ้นขึ้นสมองได้ครับ
โอ้ยอะไรคือสมองและนี่คือหมอรักษาได้ไหม
ครับ ผมเป็น อาจารย์หมอที่ ผ่านเชี่ยวชาญการรักษา คนที่ป่วยเป็น อ๋อ ไปเถอะครับรักษาได้ครับ
ทำไมรีบจังเลยวันนี้
พักนี้เป็นอะไรไม่รู้หมอปวดหัวบ่อยจังเลยครับ
โอ้ถ้าพี่แกหลับให้อีกรอบผมเตรียมถอดแหวนรอเนี่ย
หลับไม่ได้แล้วครับแสบหน้าผาก
เอาอย่างนี้งั้นไปรักษาหน่อย
ครับ
ไปเดี๋ยวผมพาไป
ครับผม
หมอไปรับรางวัลด้วย
ขอบคุณครับ แล้วแล้ว
ซ่อนกลิ่น
พี่แก้ว
คุณพ่อเป็นไงบ้างออกจากห้องมาบ้างหรือยังอะ
ยังไม่ออกจากห้องเลยจ้ะพี่
เฮ้ย แก้วซ่อนกิน
เฮ้ยเป็นไงได้ได้หมอมาไหม
กูเจอหมอแล้ว
เหรอ
หมอใหญ่ด้วย
หมอใหญ่ใช่ไหมเก่งไหม
เออ เอาเก่งสิเขาเป็นหมอใหญ่
ดีแล้วดีแล้วพ่อจะได้หาย
นี่มาแล้วหมอมาแล้ว
ได้หมอใหญ่มาด้วย
นี่
หมอเก่งด้วยเพื่อน
เก่งดิ ไหวไหมครับหมอ
ไหวครับ
ไปพบกับญาติคนไข้หน่อย
ครับผมคนไหนครับผม
นี่นี่อันนี้ลูกเขยเขา
คนไหนลูกเขย
ลูกเขย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกเขย
เนี่ย
สวัสดีแม่ยายด้วยครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ลูกสาว
อ่ะ
ลูกสาว
ลูกสาว
แต่ตอนเด็กๆกินรกแม่เลยเป็นอย่างนี้
พี่แบ๊ก
สวัสดีครับ
เออ
ขอบคุณบ้านติ๊กต็อก
อันนี้
ด้วยนะคะ
อาจารย์ใหญ่ใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับอาจารย์หมอครับ
หมอใหญ่อาจารย์ใหญ่นั่นคือตายแล้ว
อ๋อ
หมอใหญ่
ช่วยรักษาพ่อผมหน่อยนะครับพอดีว่าแกป่วยไม่รู้สาเหตุเลยครับอยากให้หมอช่วย
ไม่
มารักษาช่วยตรวจดูหน่อยครับว่าเป็นอะไรครับ
ได้ได้ครับแต่ว่าการที่จะหมอมา
ครับ
ช่วยอะไรขนาดนี้หมอก็พูดตามตรงนะหมอมาด้วย ด้วยด้วยด้วย อ่ะ
อย่ากลัวรักษาหมอเลย
หมอกลับแล้ว
ครับหมอ
ไงครับ
ขอแก้ตัวสักครั้งนะครับ
โอ้โห ขอเวลาน้ำตาหมอไหลแป๊บ ร้องไห้ทำไมนะคิดถึงพ่อเหรอ
เขาไม่ตบปลายมือ
เข้าใจกูยัง
เพราะจะ
เขาใช้แบมือเหรอ
ไม่
อ๋อขอแก้ตัวอีกรอบนึงได้ไหมครับหมอ
อ่ะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหมอเข้าไปดูคนไข้เลยก็ได้ครับ
ขอแก้ตัวนะครับคุณหมอ ตบไม่ดังแล้วผมไม่สบายใจ
มันเป็นยังไงล่ะครับอาการ
มัน โอ้ยตลกตบไม่ดังมันไม่ เนี่ยมัน มันตึกตึกนะฮะ
หมอครับ ผมว่าหมอไปหาหมอก่อนเลยครับ
เฮ้ยรักษาพ่อก่อนแล้วหมอค่อยไปหาหมออีกทีหนึ่ง ได้ไม่เป็นไรหรอกมันเลือดมันจะคลั่งๆอยู่แค่ตรงนี้แหละครับหมอ
ไป
มันไม่ไหลไปไหนหรอก
หมอ
ดีนะติดเป็นหัวหน้า
ทำไมอ่ะ
เปล่ากูพูดเฉยๆก็ใช่ไง
ก็เป็นหัวหน้าก็ดีแล้ว ไปไปหมอเจอ
หมอครับพ่อผมอยู่ข้างในครับ
ครับผม
ครับครับเข้ามาเลยครับ
หมอเดี๋ยวเล่นดีๆพรุ่งนี้เจ้าภาพขออีก
อะไรนะ